หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้พบกับทีมชายสุดป่วน ที่นำโดยนิกกี้ เมาส์และแจ็คปะทะกับทีมหญิงสุดแซ่บที่นำโดยชิปปี้ จีน่าและจ้าจ๋าในเกมแรกยังมีอีกเหรอ ทีมหญิงได้ขึ้นนำไปก่อน 1-0 คะแนน
เขียนกอไก่ถึงฮอนฮูกเริ่ม
กอไก่ขอไข่
ฝ่ายชายครับทำไปได้ทั้งหมด 33 ส่วนฝ่ายหญิงได้ไปทั้งหมด 37 ตัวหนังสือ ดังนั้นเกมนี้ผู้หญิงนำไปก่อนเลย1คะแนน
เอาไปก่อนเลย
ต่อมาในเกมที่ 2 เสียสละก็ผัดกันตอบได้แบบสูสี
เจชนาทิพย์
เจ
นักบอล
ชนาทิพย์เป็นคำตอบที่
อยู่ซัปโปโรอยู่ซัปโปโร
อะไรครับ
ซานิ
ซานิเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
วันนี้เรามาดูกันต่อว่าในเกมที่ 2 นี้ทีมไหนจะคว้าคะแนนไปได้ กติกาเกมเสียสละบนหน้าจอจะมีตัวอักษรที่ตัวสระหายไปทั้งหมด แต่ละทีมจะต้องทายให้ถูกว่าคำนั้นคือคำว่าอะไร ถ้าได้คำตอบแล้วให้วิ่งมากดปุ่ม แต่ถ้าตอบผิดอีกทีมจะมีสิทธิ์ได้ตอบ
โจทย์ข้อต่อไปมาครับ ฝ่ายหญิงตอบว่า
ทอมแฮงค์
ทอมแฮงค์เป็นคำตอบที่ เอาอย่างนี้เอาหลังชนหลังชนไปเลยครับ
ก็ได้อีกอะแหละ
หลังต้องแตะครับหลังแตะครับเอาหลังแตะเลยทั้งสองฝ่าย
ครับผม
โจทย์ข้อต่อไปมาครับ
เดี๋ยวมึงไปเลยเดี๋ยวกูดูนะ
เอาดิ เอาดิ กูไม่รู้ อะไรฉายฉายยาฉาย
ฝ่ายชายครับ5วินาทีสิทธิ์ในการตอบเป็นของพวกคุณครับ
เต๋าเศรษฐพงศ์
เต๋าเศรษฐพงศ์เป็นคำตอบที่มาดูคำใบ้กันครับผมคำใบ้ก็คือ
พี่ถอย
นักสนุกเกอร์
เต๋าสิชัย
ต๋องสิทธิ์ชอยเป็นคำตอบที่ โจทย์ข้อต่อไปมา
ไป
สิทธิ์ในการตอบเป็นของฝ่ายหญิงครับ
ลินลดา
ฮะ
4 3 2 1
เร็ว
ลินลดา
ลินลดา
หมดเวลาก่อนหมดเวลาก่อน
ไม่ทันอ่ะสิทธิ์ในการตอบเป็นของฝ่ายชาย5วินาทีครับ
แหลมรณเดชแหลมรณเดชแหลมรณเดช
ฮะ
แหลมรณเดช
แหนมรณเดช เป็นคำตอบที่
เอาก่อนเลยก่อนเลย
โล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 
เดี๋ยว
โลโลโล
เขาชื่อแหนมรณเดช มาแหลมรณเดชไม่ได้
เอามาคอลแลบกันครับเขาเป็นนักร้องแต่อันนี้รู้แล้วรู้แล้ว
ฮะ อ๋อเป็นนักร้อง รู้แล้วนะ
ถอยกำแพงถอย
ชิดกำแพงครับชิดกำแพง
ถอยไปเลยไปเลยไปเลย
ข้อนี้จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายง่าย คุณผู้ชมล่ะคะ รู้หรือยังว่าเป็นชื่อคนดังคนไหน ถ้ายังเราไปดูคำใบ้พร้อมกันค่ะ
คำใบ้ก็คือนักฟุตบอล
เอาแล้วพูด โรนัลโด
โรนัลโดเป็นคำตอบที่ โจทย์ข้อต่อไปมาครับ
ไม่ต้องกดแล้วไม่ต้องกดเลยไม่ต้องกดเลย
เฮ้ย เอามาแล้วเหรอ
เขาทรายกะเล็กกะเล็กกะเล็กเขา
เขาทรายเป็นคำตอบที่
นี่จบเลยง่ายๆกดเอง
อะไรวะเผลอ ยังเผลออยู่เลย
กด
เอาหลังชนกำแพงไว้
ไม่กดผมไม่กดผมไม่กด
ผมไม่กดไม่กดผมยอมแพ้
ไม่กด ผมให้เมาส์
โจทย์ข้อต่อไปครับมา
โจหวนฟ้าเอ้าเอ้าเอ้า
โจรฟ้าโจรฟ้าโจร
โจเหวินฟ้าเป็นคำตอบที่
เป็นผู้หญิงที่เก่งมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นึกว่าเราได้อ่ะ
ลั่นเหรอคะจ๊ะจ๋าไปตอบให้ทีมชายเขาได้เฉยเลย ใจดีจริงๆ ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกหลายข้อให้เอาคืน สู้ๆค่ะ ทีมหญิง
อ่ะโจทย์ข้อต่อไปมาครับ
ดูไว้ ไป
ฝ่ายหญิงครับมีสิทธิ์ตอบ
กูได้
บารักโอบามา
บารักโอบามาเป็นคำตอบที่
เก่งมาก
ชิปปี้นิ่งไปแล้วชิปปี้
โจทย์ข้อต่อไปมาครับ ฝ่ายชายได้ตอบครับ
ถาปณีเอียดศรีชัย
ถาปณีเอียดศรีชัยเป็นคำตอบที่ โจทย์ข้อต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะครับ
เอาไว้ได้ตัดสินแล้ว
เอาหลังชนกำแพงไว้เอาหลังชนกำแพงไว้ตั้งใจดีๆมาครับ
ผู้พันแซนเดอร์
ผู้พันแซนเดอร์เป็นคำตอบที่
สุดยอด
ฝ่ายหญิงทำไปทั้งหมด5คำนะครับส่วนฝ่ายชายทำไปได้ทั้งหมด8คำแน่นอนครับฝ่ายชายชนะเกมนี้ไปนะครับสะสมไป2คะแนนแต่ฝ่ายหญิงไม่ต้องเสียใจเกมแรกเราชนะเรามีอยู่แล้ว1คะแนนยังมีให้เล่นอีก2เกมไม่ต้องกลัวถ้าเราชนะฝั่งนู้นแบบขาดลอยนึกถึงเป๋าฮื้อเข้าไว้ เป๋าฮื้อน้ำแดงซึ่งสูตรของเขายาวนานกว่า 30-40 ปีอยู่ที่เยาวราชแต่ตอนนี้ลูกสาวออกมาทำเป็นแบบ Delivery
ครับผม
ชื่อ Dragon Flavor
ครับ
นึกเข้าไว้
เขาบอกว่าละลายในปากเลย
โอ้โหมันละลายในปากเนื้อนี่มันจะเด้งนะแล้วมันก็นุ่มมาก ดังนั้นทีมชนะเท่านั้นที่จะได้กินในวันนี้นะครับ
ครับ
มาเราจะเข้าสู่เกมต่อไปของเรากับเกมที่มีชื่อว่า คำอ้ำอึ้ง
เกมคำอ้ำอึ้งแต่ละทีมจะต้องส่งตัวแทนออกมาใบ้คำที่กำหนดให้ โดยจะต้องพูดทุกคำเป็นตัวออ่างเท่านั้น ให้เพื่อนในทีมตอบถูกมากที่สุด
ภายในเวลา120 วินาทีทีมไหนทำได้มากกว่าจะชนะไปเลย
แล้ว
ได้รับไปอีก 3 คะแนน
นอกจากคำนั้นนี่อธิบายได้ไหมครับอธิบายได้ไหมอธิบายต่อ
สมมุตินะครับเช่นลองดูนะ อักอุดออน โออาโอ
นักฟุตบอลโรนัลโด
ได้คำตอบเป็นโรนัลโดคุณจะใบ้คุณจะมีท่าทาง
อ๋อ ท่าทางได้
หรืออธิบายเพิ่มได้แต่ทุกคำต้องเป็นออ่างเท่านั้น
โอเค
อ่ะทีมชายนะครับ ชนะเกมเมื่อกี้ไปดังนั้นฝ่ายชายจะได้เริ่มก่อนคุณจะส่งใครออกมาใบ้
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
หมวดหมู่ของฝ่ายชายก็คือชื่อร้านอาหาร
สมาธิสมาธิ
คุณต้องใบ้ทางนี้ให้ได้ถ้าไม่ได้บอกข้ามเดี๋ยวผมจะข้ามให้พร้อมนะครับ
ครับ
120 วินาทีทำให้ได้เยอะที่สุดนะ
ครับ
พร้อม เริ่ม
XOL แมคโดนัล
อัวเออ
ครัวเจ๊งอ
ออดออด
ออดแอด
ฮอตพอตฮอตพอต
เออ
เอไอ
เจ๊ไฝ
ถูกต้อง
R E U R R
บาร์บีคิวพาซ่า
อัวอาออนอีหัวอัวอาอ่องออนอี
หัวปลาช่อนนนทรี
อานอานอาเออาเอ็ก
คานซาสเฟสเต็ก
เออ
อุอีอีออย
ซุกี้
อีออย อีอีออย
ซุกี้หมีน้อย
ไม่ใช่
อีอีอี
อีน้อย
อี
ซุกี้หมีน้อยหมีน้อย
เร็วเร็ว
อี
ซุกี้ตีตีน้อย
เออ
อัมแอฟยำแซบ
เออ
เอ็กแอนออน เอ็กแอนออน
ถูกแล้ว
S&P
ไม่ใช่
เอ็กแอนออนอัพ
เอ็กแอนออน
อัพอัพ
อัวอุงอง
หัวลุงลง
อีอา
ชิงช้า
อีอา
เร็วเร็ว
อีอา
สีฟ้า
เออ
อูอี
อูมิ
อูนิอูนิ
อูนิ
อูอี
ร้านอาหาร
ซูชิ
ชื่อร้าน
ฟูจิ
เออ
ออนออน
ฮะ
ออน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 
ข้ามข้าม
ออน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 
KFC
ออนออน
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 ปีกบน
ข้ามไปเถอะ
M A
MK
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 Restaurant O องแอง
โอปองแปง
โอปองแปง R E E R R R E E R
มานีมิโม
N
N
N N
N N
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 นีบ
อาหารอีอุ่นอะ
อาญี่ปุ่น
N
N
N
เมน
เซนเซน
เซน
เซน R E อัง R N
ไอยังไง
เร็วเร็ว
บาร์บีคิวพาซ่า
I I N I I อัง I T E
ฮาชิบังราเมงฮาชิบังราเมง
เอ อ
R N N
สเปนเซนเฮ้ยได้
R E อัง R N
อันที่คุณไม่ได้นะครับคือ Act and On
X N on X N on
ถูกแล้ว
S N P
ไม่ใช่
X N on อัพ
X
ข้ามข้ามข้ามอัพ
คืออะไร
แบ็คแบ็ค
ชนนี่
เวลาไป
X and on
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ N on
N on N on
<laughs>
ฝ่ายหญิงจะส่งใครมาเป็นตัวแทนในการที่จะใบ้ครับ
ชิปปี้ชิปปี้
ชิปปี้มา
ชิปปี้มาชิปปี้มาชิปปี้มา
ชิปปี้ดิ
ชิปปี้ขอท้าชิปปี้ชิปปี้มา
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ท้าแล้วได้เลย
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ได้เป่าหือเปล่า
ไม่เอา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 ไม่ได้หรอกแต่มั่นใจว่าชิปปี้สู้ไอ้นี่ไม่ได้
มั่นใจว่าสู้ไม่ได้
คือเราคิดว่าถ้าเธอเล่นเธออ่อนอ่ะชิปปี้ไม่เล่น
ไม่ต้องออกมา
ถ้าจีน่าเล่นนะโอ้
ถ้าจีน่าเก่งแต่เธออ่อนชิปปี้เธออ่อน
ไปอีอีอีอย่างเดียว
อีนี่อีหลังแล้ว
ยืนตรงนี้
อีหลังนี่
รำคาญเราจะไปฟังเขาทำไมกัน
120 วินาทีทำให้ได้มากกว่าผู้ชายนะครับหมวดหมู่ของพวกคุณก็คือ ชื่อหนังพร้อมนะครับ120 วินาที เริ่ม
อาเอ็งอาเอ็งเออ เออ ออาเออออาโอออาอาโอ
ถูกต้อง
เอออู อีไอเอ็งออาอาเอียเอ็งออย อีอันเอ็งอีอันเอ็งออาเอียเอ็ง
ข้าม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 
อุ่นอยู่ อุ่นอยู่
ออ่างออ่าง
อุ่นอยู่ อ่างอ่านอ่างอ่าน อ่างอ่านอ่างอ่าน ช้าๆทีละคำทีละคำอ่างอ่างอ่าง
เฮ้ย
อ่างอ่านเร็วเร็วอ่างอ่านอ่างอ่าน
ข้ามข้ามข้าม
อ่างอี อ่างอี
มามี่ถูกต้อง
อาร์เอ็นอีอีเอ็นโอน อาร์เอ็นอีอีเอ็นโอน ข้าม
รักเจ็ดทีดีเจ็ดหน รักเจ็ดทีดีเจ็ดหน
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
อีเจ็ดปี รักเจ็ดปี
เออ
อิฟอัน อิฟอันอิฟอัน
อิฟอันถูกต้อง
แอนอันแอนอัน
แฟนฉัน
ไอไออีก
ไททานิก
อีเอ็นอีอี
เจนมิมี่
ไอเอ็นโอ ไอเอ็นโออีอาร์อี
เอาดีเอาดีเอาดี
ไอเอ็นโออีอาร์อี
ไอ
ไอเอ็นโออีอาร์อีโอ้ย อัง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 
ดังหน้าดังหน้า
เออ
อ
ทอ
เออ
อีกเอ็กเอ็กอีอาร์
โอ้ยโอ้ยกว่าทีมหญิงจะเล่นเสร็จ กรามค้างกันหมดทั้งสตูดิโอ เอาขอไปดูสักหน่อยว่าทีมหญิงเนี่ยเขาพลาดข้อไหนไปบ้าง
ข้อสุดท้ายที่ไม่ทันเมื่อกี้คือ อิง x x อีเอียกอาอัก
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก แต่หนูเป็นไงอิงเอ็กเอ็กอีอัก อิงเอ็กเอ็กอีอักอิงเอ็กเอ็กอีอักอิงเอ็กเอ็กอีอัก
อีกอันหนึ่งที่ไม่ได้อันนี้ยาวหน่อย
ยาวมาก
ยาวหน่อย อีอันเอ็นอ๋ออะ
Season Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
เอะ และอันที่ยากมากที่ไม่สามารถออบไอเอ่ยอีอะอางอะอัน
อ่างอัน อ่างอันอ่างอัน เอ้าอะไรกันไง
อ่ะ
โอ้โห
อีกอันหนึ่งที่ไม่ได้ คุณใบ้อะไรของคุณก็ไม่รู้ ไอเอเออีอาอีอี
I N O I N O E R E
เดี๋ยวผมจะใบ้ให้นะ I เอ็ด of E R E N
Pirate of the Caribbean
แค่นั้นนะ
จีน่า ยังไงอะจีน่า
แค่นี้เลย
หนู
เราก็งงมันยากตรงไหน
ทำดีที่สุดแล้วแม่
เอางี้เราอยากรู้มากเลยว่าเมื่อกี้เนี่ย เพราะจ๊ะจ๋า กับชิปปี้หรือเปล่า ที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่จีน่าพยายามจะพูดจะใบ้ดังนั้นเราจะทดลองเรามีการทดลองเราจะเชิญจีน่าออกมาแล้วลองใบ้ให้ฝ่ายชายตอบบ้างหัวข้อเดิม
ครับ
เกี่ยวกับหนังสัก5ข้อ
มา
เออเดี๋ยวชิปไป
สัก5 ข้อ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
อาจจะเป็นเพราะสมาชิกในทีมไม่เข้าใจจีน่าหรือเปล่า เราเลยขอให้จีน่าใบ้ แล้วทีมชายลองเล่นดูบ้าง ที่ตอบไม่ได้ไม่ได้นั้นเนี่ย จะเป็นใคร เดี๋ยวรู้เลย
พร้อมนะครับเริ่ม
อาแอโอ
ฉลาดเกมโกง
โอ้โห
เอาอเอียงไอ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
องอาก
องค์บาก
อแอลแอกเออรู้แล้วแหละรู้แล้ว
ทีมชายเนี่ยเขาตอบได้รัวๆ ชิปปี้กับจ้าจ๋าก็ยังคงตอบไม่ได้สักข้อ แบบนี้รู้แล้วว่าเป็นเพราะใคร แซวนะคะแซวอ่ะ ตอนนี้ได้เวลาสรุปคะแนนจะเป็นอย่างไรไปดูกัน
เรามาสรุปคะแนนกันนะครับเมื่อกี้ฝ่ายหญิงนะครับทำไปได้ทั้งหมด10 คำฝ่ายชายนะครับทำไปได้ทั้งหมด18 คำดังนั้นฝ่ายชายสะสมเพิ่มไปอีก3คะแนนรวมของเดิม2คะแนนเป็นทั้งหมด5คะแน
จบแล้วจบแล้วไม่ต้องแข่งแล้ว
น แต่ฝ่ายหญิงมี1คะแนนใช่ไหมข้อสุดท้ายมีให้ชิงถึง6คะแนนถ้าผู้หญิงชนะก็คือชนะขาดเหมือนกันดังนั้นมีสิทธิ์นะครับเป๋าฮื้อจากร้าน Dragon Flavor พวกคุณยังมีสิทธิ์ได้ชิมได้กินได้ดื่มด่ำและให้ฝั่งนี้นั่งน้ำลายไหลแทน
ตอนนี้ทีมชายเขาทิ้งห่างมากๆ แต่ทีมหญิงอย่าเพิ่งท้อใจ เพราะเกมสุดท้ายยังมี 6 คะแนนรออยู่ น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดซะก่อน ทีมไหนจะเป็นเบอร์หนึ่งในสัปดาห์นี้ พร้อมรับมื้ออาหารสุดฟิน ห้ามพลาด
เกมที่มีชื่อว่า Shopping Guru ผมจะมีสินค้าให้แต่ละทีมได้ดู และจะให้สลับกันตอบราคาสินค้าให้ถูกต้องนะครับ
72
แพงไปครับ
70 บาท
ถูกไปครับ
71
ถูกต้อง
พี่ครับ แจ็คบอกว่าคุณคิดจะชนะเป็นไหมครับ
นี่